ดูด่วนสรุปโครงการเราชนะ แจกเงินเพิ่มอีกคนละ 7,000 บาทจำนวน 2.4 ล้านคน ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินบ้าง และต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบเปลี่ยนแปลงโครงการเราชนะ ขยายกลุ่มเป้าหมายและก็กรอบวงเงินจากกลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ 31.1 ล้านคน กรอบวงเงินไม่เกิน 210,200 ล้านบาท เป็นกลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ 33.5 ล้านคน กรอบวงเงินไม่เกิน 213,242 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นอีกจำนวน 3,042 ล้านบาท และก็ขยายระยะเวลาใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน 2564 จากเดิมที่กำหนดไว้ไม่เกินวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ ซึ่งก็ทำให้หลายคนนะคะเกิดความข้องใจว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่หรือไม่นะคะ แล้วคนกลุ่มใดบ้างจะได้รับเงิน ทั้งนี้นะคะทางช่องของเรานะคะก็ได้สรุปใจความสำคัญไว้ดังนี้นะคะ 1. กระทรวงการคลังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนโครงการเราชนะเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ 2. ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเป็นคนที่ลงทะเบียนกลุ่มเดิม ผู้ที่อยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์ และจากการลงพื้นที่ในกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ 3. สาเหตุที่ขยายกลุ่มเป้าหมายและก็กรอบวงเงินเพิ่ม เนื่องจากตอนเริ่มต้นโครงการเราชนะได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 31.1 ล้านคน แต่หลังจากเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน เริ่มคัดกรองตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ก็พบว่าจำนวนผู้ที่เข้าเกณฑ์มากกว่า 31.1 ล้านคนนะคะ จึงทำให้ทางกระทรวงการคลังได้ยื่นเรื่องเข้าครม.เพื่อขยายกลุ่มเป้าหมายและก็กรอบวงเงินเพิ่มให้ครอบคลุมนะคะ ดังนั้นตัวเลข 2.4 ล้านคนที่เพิ่มขึ้นมา จึงไม่ใช่ตัวเลขของผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ หรือว่าเกณฑ์คัดกรองใหม่แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ 4 เงื่อนไขการโอนเงินต่างๆนะคะ ก็ยังเป็นเงื่อนไขเดิมที่ได้กำหนดไว้แล้วนะคะ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถใช้จ่ายวงเงินได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ สรุปนะคะ ทางรัฐบาลนะคะไม่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มนะคะ แต่จะมีการอนุมัติวงเงินสิทธิ์เพิ่มให้อีกจำนวน 2,400,000 คนนะคะ ซึ่งก็เป็นคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ และก็อยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์นะคะ หรือว่าอยู่ระหว่างพิจารณาสิทธิ์อยู่นะคะ ซึ่งจำนวน 2,400,000 คนนี้นะคะ ก็ไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มแต่อย่างใดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ